พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก คำพยานชีวิตโดยคุณออยสไตน์ บริน เวสโฟ นอร์เวย์ ในหัวข้อเรื่องต้องใช้เวลา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในกิจการของอัครทูตบทที่หนึ่ง ข้อสี่ เมื่อพระองค์ได้ทรงพำนักอยู่กับอัครทูต จึงกำชับเขามิให้ออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้คอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา คือพระองค์ตรัสว่า ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินจากเรานั่นแหละ คุณออยสไตน์ บริน เป็นพยานว่า
เมื่อผมกับน้องชายชื่อไอนายังเป็นเด็ก คุณแม่มักต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเรา เวลาที่พวกเราส่งเสียงดังเกินไป หากคุณแม่ต้องการสมาธิ ท่านจะให้เราแต่ละคนถือไข่คนละฟอง ใส่ในชามสองใบ พร้อมส้อมและน้ำตาลนิดหน่อย และบอกให้พวกเราตีไข่เพื่อทำเครื่องดื่มเอกน็อก พวกเราทั้งคู่ชอบเอกน็อกมาก คุณเคยพยายามตีเอกน็อกด้วยส้อมไหม บอกได้เลยว่ามันใช้เวลามาก ผมจำได้ว่า เรานั่งอยู่บนพื้นห้องครัว แล้วเริ่มตีไข่กันไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เมื่อได้เอกน็อก พวกเราก็กินมันด้วยความภาคภูมิใจ คุณแม่พูดกับพวกเราว่า บางครั้งกว่าจะได้สิ่งที่ดีมันต้องใช้เวลา ท่านรู้ดีว่าจะทำอย่างไรให้พวกเรามีแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนและเวลา ในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็เช่นกัน การมีความอดทนและรอคอยเวลาของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่า พวกเขาควรรอของประทานที่พระบิดาทรงสัญญาไว้ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมคิดถึงข้อพระคัมภีร์ในปัญญาจารย์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ที่กล่าวว่า จงโยนขนมปังของเจ้าลงบนน้ำ อีกหลายวันเจ้าจะพบมันได้ เมื่อเรามีความเพียร อดทนและซื่อสัตย์ เราจะได้เห็นการทรงจัดเตรียมของพระเจ้าสำแดงในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ตารางเวลาของพระเจ้าแตกต่างจากข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อขอให้มีความอดทน ข้าแต่องค์พระผู้ช่วยให้รอด ขอทรงเปิดจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย และช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีความอดทนในการรอคอยพระพรของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ